สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง เสียงบ่มีมื้อนี้ บ่าวเคนกำลังเฮ็ดหยังนี่
สับให้เป็ด สวัสดีครับ ยามแลง
หลังจากที่ <coughs> เข้าในเมืองมื้อนี้ ไปหาซื้อของมาโน่นนี่นั่นในเฮือนจ้ะ ว่าเสียงสาวติ๊กหาย บ่ได้เจ็บคอแหม เว้าหลายพี่น้อง เว้าจนเสียงหาย โพดโพ
พูดเยอะ
พูดเยอะจนเสียงหาย เออ
พร้อมแล้ว ไป
ไปไส
เห็นถือกะละมังแบบนี้ ไปเก็บผัก
ไปเก็บผัก เอา ได้เมนูหยังยามแลงมื้อนี้
มื้อแลงมื้อนี้ได้เมนูปลาเผาเด้อจ้า ฉลองแปลงผักแล้ว แก่เบิดแล้ว มัวแต่ถ่าน้องอิ๋วอยู่ไหมเนี่ย
แม่น
ถ่าน้องอิ๋วเป็นผักแก่ปะเบิดแล้ว
พี่น้องคอมเมนต์ว่าเมนูปลาเผาต้องมาแล้วแหละ ว่าซั่น
อันนี้เด้ มื้อนี้จัดแล้ว
<laughs> ไป บ่าวเคนทำอันนี้ผักบุ้งกับนั่นผสม <coughs> ให้เป็ดกิน ผู้อันนี้ปลาเผา รวมตัวกันในลดน้ำหนักเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอยู่จริง
เอาแปลงไหนดีเนาะ
เอาพุ่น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  เอาแปลง
เอา เอ๊ะ จังไหน เอามีดตัดเอาบ่
เออ หักเอาโลด แม่ว่า เออ หรือถอนเอาเลย
ก่อนเนาะ เพิ่นแก่เลย
ถอนเอาเลยเนาะ
ถอนเอาเลยก็ได้ บ่ป่งละมั้ง นี่บ่ เอาตัวแก่ๆ นี่บ่
นั่นแหละ นั่นแหละ ถอนเอาเบิดต้นค่ะ เออ ใหญ่ไวอีหลี
โอ้ย
ดึงขึ้น ดึงขึ้น เออ
ขึ้นมาแบบนี้เลยได้
นั่นแหละ ตัดออกบัดนี้ เอาแบบมา เออ แล้วเราค่อยไป
แต่งเอา
เออ
อันนี้เด้ อันนี้เด้
ปล่อยมัน
ไปคือเก่าบ่
บ่ เอาไปถิ่มโลด เดี๋ยวมันจะไปแย่งปุ๋ยอีก
บ่
เอาดอกโลด มันจะได้เป็นๆ เออ เออ กรอบคักขนาด เออ ถอนเอาโลด เออ นั่นแหละ เลือกเอาต้นที่มันสูงๆ ก่อน จนเกือบมืดจ้ะ พากันไปในเมืองไปหาซื้อที่นอนหมอนมุ้งโน่นนี่นั่น กรอบเนาะ
กินผักสะใจขนาดเนาะ ป้าจุ๋ม ตัวไหน
ต้นยาว
ต้นยาวๆ ป้าตุ่ม นั่นแหละ
กรอบดีบ่
กรอบดีแต่ว่า ฮะ
โอ้ เอาอีก เอาอีก
ถอนออก ไม่ต้องถอนก็ได้
มาเอาแปลงพี่ไหนจักกอ
เอาลวกใส่ อันนี้บ่
นี่แหละ นี่แหละ นี่ นี่
โอ้
ต้นสูงๆ กว่าหมู่นี่ โอ้ย พี่น้องงามอีหลีเด้อ
เลือกเอา
เออ
เก็บก็อุ้ยอุ้ย
โอ้ <laughs> คนกับผักอันไหนงามกว่ากัน
พอกันเลยพ่อพี่น้อง
คุณเนาะ เว้าเองเออเอง
อุ้ย อันนี้เป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 เหมือนที่เราไปซื้อเพิ่นเลยนี่
น่ะ
ซื้ออยู่ตลาดเมื่อกี้นี่กับ 5 บาท
นี่แหละ นี่ ให้ไปขายนี่ บ่ 10 กับ 20 เลยได้นี่
นี่
เมื่อไม่ซื้อ 20 บาท นับกอได้ นับอันได้ พอแล้ว
เอาอีก
เอาอยู่บ่ เออ เอา หลายปานนี่เอาโลด
มีแต่สายผักเด้นี่
หลายปานนี่เอาโลด เออ
อีกสักต้น
เออ เอาโลด
เห็นเลย แต่ละเทื่อหันยอมซื้อได้เพราะมันหน่อย โอ้ย จ้ะ พี่น้อง
กรอบคัก
เอา พอแล้วบ่
พอแล้ว แล้วค่อยมาเอาอีก เขายังอยากทานอยู่
ใจ คือเอาไปล้างดิ
เออ เอา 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 เสร็จเลย ปลาสองโตพี่น้อง
ออนซอนพ่อพี่น้อง
เฮากินผักเอา เฮาบ่ต้องเน้นปลา เอาเนี่ย อันนั้นมันน่ะ กรอบๆ ได้นั่น นั่นน่ะ ในมือน่ะ เออ เอามาเก็บอันนี้บัดนี้
ต้นหอมผักชีต่อจ้ะ ทีเดียวเลย ถอนเลยคือกันบ่อันนี้
บ่แล้ว
อันนี้ต้องหาแนวมาตัดนั่นน่ะคือว่า
ไอ้ลอกลงฉีกลงอะนะ เด็ดเอาใบข้างมันนั่นน่ะ เออ เป็นนั่นแหละ เอาต้นอื่นแน่
เดี๋ยว
เออ ประมาณนั้นเลยลูก เอาใบที่มันอยู่ล่างสุด เอาไปใส่น้ำจิ้ม
งามงาม มีแต่งาม
โอ้ กลางๆ พุ่นนี่
ผู้ใดมาก็นิ่งใส่แต่ขอบๆ นี่ได้นี่
ถูกต้อง มื้อเช้านี่แม่เอาไปใส่ต้มไก่ก็เลาะเอาแต่ริมๆ นี่แหละ
บ่ได้ค่อยไปทางพุ่นได้นี่ กลางๆ
เมนูปลาเผา ซื้ออยู่ตลาดนัดไอ้หนองญาติ
ตลาดใหญ่ๆ พ่อพี่น้อง ถ้าน้องอิ๋วมีเวลาว่างอยากพาพี่น้องไปย่างอยู่จ้ะ มื้อใดแบบได้ไกลไปอีก ของกินหลายๆ เนาะ
แม่น
จีจี้มาเร็ว มาเก็บผักเร็ว
คุณ
บอกให้มาเก็บผัก คือสิมานอนเดี๋ยวนี้ อ๋อ บ่ได้กินเด้อ ปลาเผาบ่เก็บผักซอยหั่นเด้อ
บ่ให้กิน
บ่ให้กิน
บ่ให้กิน เด้อ ก้างก็บ่ให้กิน
เออ ได้ยินแน่ กินแน่ กินแล้วมาเก็บเร็ว
ไม่ใช่สิไปเหยียบมันบ่จีจี้วะ
เว้าฮู้เรื่องนี่
เอาเก็บผักก่อนพี่น้องบัดนี้เด้อ ค่อยไปทำน้ำจิ้มทำเมนูแล้วก็นี่ <coughs> ผักชี เอาไปซอยใส่ ต้นพอดีเลยนี่ อ่อนๆ จ้ะ จะบ่ได้ โอ้ย บ่ได้อยู่ดิ บ่ได้รากเพิ่น ผักที่เราปลูกเอง มั่นใจว่าเราปลอดสาร 100% อุ้ย หอมคัก เก็บผักก่อนพี่น้องบัดนี้ มา มาพี่น้อง มา ผักนี่ มาเป็นสวน
หาอยู่ ซ้อน
ซ้อน มาซ้อน
ครบในปลาจ้า ครบในปลา
ครบ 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 มา มาพี่น้อง กินในบ้าน ฮ้อนบ่ คือเป็นเอากินผู้เดียวบ่ เปิดประตูบ่
เปิดทำไม เปิดได้
กิน กิน
ผักแม่มาเมื่อสวนอีเจียวของกิน
ลุยเลย ลุยเลย น้ำตาขาวๆ
ขมแน่
มีโหระพาด้วย
หวานขนาดแบบ
หวานแจ่ว เอา ยำถึงอันนั้น มันซ้ำบ่เลย
นี่ ทีนี้
ตำถั่วตัด
ถั่วตัดคือบ่เละ
นี่นะ
เอาเส้นหมี่ไหมคะ
โอ้ มันนั่งอยู่ บ่ต้องเอาเส้นหมี่ เอาแต่ปุ้นนี่ละ น้ำหนัก เอฟซีเขาคือสิว่ามันยายกินว่ากูมึงบ่เห็น
รสจังได้ว่ะ
รสจังได๋กินกูมื้อ
มาเอา
โครงไก่
รสน้ำหนักมันมีจริง
มาโครงไก่บ่มา มันหมูเล็กบ่
อย่างไร
บ่ขมนะ แซ่บอยู่ เนาะ
ก็เย็นเย็นเย็น
อ่ะ กรอบอยู่
จวดขนาดเลย จวดในที่นี้
มันมักขมด้วยเนาะ ผักอันนี้ ถ้าบ่ถึงน้ำถึงงานนะ ไปซื้อนำเพิ่นขมขมหมดเลย
กรอบดี
น้ำจิ้มอยากจะแซ่บหน่อยนะทุกคน มือหนักไปหน่อย ว่าเผ็ดบ้านเราเผ็ดเผ็ด
พี่นั่งอยู่นี่แหละ ต้องมาเลย
แซ่บแซ่บ เอาตูดไหม
ตูดปลาเหรอ
ตูดไก่
เนี่ยตูดปลา
เนื้อเหมือนเนาะ ไปซื้อปลาทูเนาะ เนี่ย คู่กับปลาทูแซ่บ
จก จกก่อนเด้อ
ลงปลานะ ต้องไปตุ่มลงมือก่อน นะ ตัวของตุ่มลงมือก่อน
ถึงปลาแล้ว
ย่างไปได้กิน บ่ได้กินมันหรอก ได้เลิกไปดู บ่ได้กินสักหรอก
นี่พุงเขาอยู่นะ
ได้เงือบมัน
ขมนะ บ่ขมนะ ขม แล้วผมกรอบมาก กรอบ
ขมนะ อะไร ขมไหมไม่รู้ ชิมดู ขม
ขมนัว ขมนัว
แล้วก็ขมบ่เบิด
ขมนัวๆ เด้อ น่ากินได้อยู่บ่
กินได้ไหม
เออ ตามที่รักเสมอมักขนาดละขมนัวๆ
ผู้เฒ่าเนาะ มักกินของขมๆ
มันเป็นเงียบๆ มีซีรีส์แหละ ได้กินแล้วมันเงียบๆ บ่
มีแนวปิดปาก
เสียงหายแล้ว
เนาะ ตอนที่อันนั้นว่างๆ อะ แจ้วแจ้วแจ้ว
อันนี้ใช่ ถ้าเราพกใส่เนี่ยเราก็ชอบบอก
วะ เดี๋ยวมันก็ติดอยู่ในห้อง
อ๋อ
ในเรื่อง